สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปข้อมูลตัวละครใหม่จากฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ Global Asia ของเราก็จะ Update ตัวละครนี้ในสัปดาห์หน้านะครับ และสำหรับตัวละครที่เข้ามาใหม่ในรอบนี้นะครับ ก็เป็นไปตามโผเลยเพื่อนๆ นั่นก็คือคามิล่าสีใหม่ครับ ไม่ใช่ร่างใหม่นะ แค่สีใหม่เท่านั้นนะครับ ซึ่งตู้ Gacha นี้นะครับเขาบอกว่ามันจะเป็น Special Pick Up Gacha ครับสำหรับการันตีก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ เกจ mileage จะอยู่ที่ หกร้อย แต้มนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปดู line up ตู้ก่อนเลยดีกว่าว่าในตู้เนี่ยมีตัวอะไรน่าสนใจไหมนะครับ อ่า <laughs> นี่เลยเพื่อนๆสำหรับ line up รอบนี้นะครับ โอ้โห เอาจริงนะ ถ้าผมดูจากองค์ประกอบนอกเหนือจากคามิล่าตัวใหม่นะครับผมว่าตู้นี้เนี่ยน่าจะข้ามได้ไม่ยากนะ ยิ่งถ้าความสามารถคามิล่าเนี่ยไม่น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆน่าจะเก็บเพชรได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะ โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถคามิล่าดีกว่าครับว่าทำอะไรได้บ้างนะสำหรับเอกลักษณ์ของคามิล่านะครับ ก็เอกลักษณ์เนี่ยจะมี สองเวอร์ชันครับ เพราะว่าคามิล่าเนี่ยตัวเขาจะสามารถแปลงร่างได้นะครับสำหรับเอกลักษณ์ตอนที่เป็นร่างคนอยู่นะครับ เวลาที่เพื่อนๆต่อสู้กับบอส guild นะครับโอเค <laughs> คามิล่าตัวนี้เนี่ยมันใช้ตบบอส guild เพื่อนๆ เมื่อเริ่มต่อสู้จะสามารถเพิ่มเกจไม้ตายตัวเองได้ สอง จุดนะครับ และหลังจากที่คามิล่าใช้ skill สร้าง damage ให้กับศัตรูได้นะครับ จะสามารถเพิ่มเกจไม้ตายตัวเองอีก หนึ่ง จุดได้ด้วยนะครับ ส่วนเอกลักษณ์ตอนที่แปลงร่างแล้วนะครับ ในการต่อสู้กับบอส guild เหมือนกัน จะสามารถเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตัวเองได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้เวลาที่พวกพ้องเผ่าไม่ระบุฝ่ายเราใช้ skill สร้าง damage ให้กับศัตรูได้นะครับ พวกพ้องเผ่าไม่ระบุฝ่ายเราจะได้รับ buff เอช พี เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลานานถึง สาม turn ครับ buff นี้เนี่ย stack ได้ถึง ห้า ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็ต่อมาสำหรับ skill ใช้งานนะครับ skill แรก Black Soul นะครับ สามารถโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเกจไม้ตายให้กับตัวเองได้ สอง เกจครับ เอาจริงอันนี้ก็เหมือนกับท่าป่าเขียวเลยนะ ส่วนท่าที่สองนะครับ Wild Aura ในระยะเวลา สาม turn นะครับ จะสามารถ buff ค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสมาชิกพวกพ้องทุกคนได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับท่าไม้ตาย คามิล่าจะแปลงร่างนะครับ ซึ่งผลของแปลงร่างเนี่ยจะอยู่เป็นระยะเวลา ห้า turn นะครับ นอกจากนี้จะทำการถอน debuff ที่ติดอยู่บนตัวพวกพ้อง พร้อมกับถอน buff ที่ติดอยู่บนตัวศัตรูนะครับ และทุกๆ buff บนตัวศัตรูที่ถูกถอนศัตรูจะโดนลดค่าพลังชีวิตสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน buff ที่คามิล่าสามารถถอนได้นะครับ เป็นระยะเวลา สาม turn นะ และหลังจากที่คามิล่าแปลงร่างนะครับ เขาจะทำให้ผลของความสามารถทำให้เราไม่สามารถ take action ได้อย่างเช่นพวก stun พวกนี้เนี่ยก็จะไม่เป็นผลนะครับ แล้วก็ยังสามารถฟื้นฟูเลือดจนเต็มได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างโหดเลยนะ เพราะว่าคามิล่าเนี่ยเท่ากับว่า turn ที่สองนะครับจะสามารถใช้ไม้ตายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ พอถ้าเพื่อนๆลองมาดูนะครับ เอกลักษณ์คามิล่าได้สอง gauge ใช่ป่ะ แล้วก็ถ้าเราใช้ skill โจมตีสร้าง damage นะครับได้อีกหนึ่ง gauge ก็จะเป็นสาม gauge ใช่ไหมส่วนท่า Black Soul ท่านี้ครับที่ขั้นหนึ่งเวลาโจมตีนะครับมันจะเพิ่มเกจไม้ตายให้เราอีกหนึ่ง gauge ด้วยนะแล้วก็รวมกับ gauge จากการใช้การ์ดอีกหนึ่ง gauge นะครับเท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้เกจห้า gauge นะครับใน turn ที่สองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคามิล่าตัวนี้นะครับต่อมา skill เวอร์ชันแปลงร่างแล้วนะครับสำหรับท่าแรกนะครับก็ยังโจมตีเป้าเดียวเหมือนเดิมครับแต่มันจะมีเอฟเฟกต์เสริมพลังอยู่ครับคือทุกๆ buff ที่เรามีอยู่หนึ่งอันจะได้ damage เพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเอาจริงอันนี้ก็โหดนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถชงได้ด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวละครอื่นเท่าไหร่เลยนะส่วนท่าที่สองนะครับจาก skill buff อันนี้จะเปลี่ยนเป็น skill โจมตีแล้วครับจะสามารถโจมตีศัตรูแบบหมู่ได้นะครับความแรง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสามารถลด rank การ์ดของศัตรูได้ด้วยนะครับซึ่งศัตรูที่โดนลด rank การ์ดนะครับก็จะโดนลดเกจไม้ตายตามจำนวน rank การ์ดที่ถูกลดด้วยนะแล้วก็ท่าไม้ตายครับ <laughs> อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษแต่โคตรแรงนะโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับความแรง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถของคามิล่าตัวใหม่นะก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับจากที่เราดู line up กันไปแล้วนะคือตู้นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เล่นคอนเทนต์ guild นะครับตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับแต่อันนี้ผมแต่ไปก่อนนะผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยทีมงานเขาต้องทำคอนเทนต์มารองรับคามิล่าตัวนี้แน่ๆนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเติมนะครับแล้วเล่นคอนเทนต์ guild อยู่แล้วผมว่าควรจะปลดไว้สักตัวนะเพราะเวลาที่จะใช้เนี่ยมันจะได้มีให้ใช้นะครับแต่สำหรับผู้เล่นทั่วไปโดยรวมเนี่ยผมบอกเลยว่าตู้นี้แนะนำให้ข้ามนะครับเพราะว่าหลังจากตู้คามิล่านะครับมันน่าจะเป็นตู้ Fest ฉลองครบรอบสี่ปีของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิป Update ข้อมูลตัวละครใหม่คร่าวๆก่อนที่จะเข้าสู่เซิร์ฟจริงของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างนะครับกับคามิล่าตัวใหม่นี้ก็ลองเขียนแสดงความคิดเห็นเข้ามาบอกกันหน่อยนะครับว่าจะเปิดหรือว่าไม่เปิดก็ได้นะก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกด like subscribe นะครับและถ้าใครยังไม่กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผม Update คลิปใหม่นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩。